ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ สี่สิบ ปีม.รังสิตนะครับ ก็เขาเรียกว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาเรียกว่าไว้ใจแล้วก็มองเห็นม.รังสิตเนี่ยว่าเป็น safe zone แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่แบบเป็นชั้นนำแล้วก็พูดเลยว่าใครที่แบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวม.รังสิตคือไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ
อันนี้เราไม่ยังเรียนอยู่นะเรียนอยู่
ผมเรียนจบนะครับใช่เป็นรุ่นน้องพี่ฟอสปีเดียว
เออมันเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างมหาลัยนี้
หวา
ก็
การเยอะมาก
enjoy ครับใช่ครับเวลาสมมติว่าเราไปออกกองเนี่ยครับหรือว่าไปถ่ายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือหรือหรือว่าภาพยนตร์อะไรเงี้ยเราก็จะได้เจอแบบพี่ๆทีมงานแบบเกือบทุกคนเลยก็คือส่วนใหญ่ก็จะมาจากม.รังสิตเลยครับมันก็เหมือนเป็นการต่อ connection อะไรเงี้ยครับ
เราก็ภูมิใจใช่ไหมเพราะว่ามหาลัยเราแบบผลิตแต่คนแบบว่ามีคุณภาพ
ชื่อเสีย
ใช่เอาจริงวันนี้ที่รับเชิญมาคือยังเป็นแบบส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีอีกหลายคนมากเลยครับที่แบบเป็นเขาเรียกว่าบุคลากรคุณภาพนะครับก็พูดเลยว่าภูมิใจมากครับแล้วก็ เขาเรียกว่าวันนี้ก็ได้เจออาจารย์ด้วย
มีโอกาสกลับมาเยี่ยมอาจารย์บ่อย
ไม่ค่อยเลยครับคือส่วนส่วนใหญ่แล้ว ผมก็จะแบบมีการคุยกับอาจารย์เพราะค่อนข้างสนิทกับอาจารย์อะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาหาอาจารย์ด้วย
เอออาทำถึงโปรเจกต์แล้วผลงานปีนี้ได้ติดตามแล้วไหมครับผลงานปีนี้
เผื่อแฟนๆตาม
ก็ผลงานปีนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีซีรีส์นะครับเอ่อร่วมหอลงโลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีภาพยนตร์ด้วยเร็วๆนี้ตาโขนนะครับก็ฝากฝากด้วยครับ
อันนี้ที่ตัดผมซีรีส์ใหม่
อุ้ยจริงเหรอ ก็ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มีการเปลี่ยนลุคประมาณหนึ่งเพื่อให้แบบเขาเรียกว่าเข้ากับซีรีส์ใหม่ด้วย
อันนี้ยังคู่กับออฟเหมือนเดิม
ไม่บอก
ว้าย
ไม่ถ้าถ้าคู่ถ้าคู่ก็คู่กับหมอเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะมีโปรเจกต์อื่นๆที่แบบเฮ้ยได้เหรอจริงเหรอด้วย
แต่คนก็จับตาว่าการกลับมาของเราคู่เรามันก็จะต้องยิ่งกว่าปีที่แล้ว
เออเรามองว่าแบบ เราไปสุดในเรื่องของสิ่งหนึ่งแล้วเราอยากจะกลับมาเป็นความธรรมดาบ้างอยากให้คน
เราจะกลับมาใส่เหรอลูก
คิดว่า
จากมังกรมาชาลาลัยแล้วก็จะมาเรื่องนี้มันจะใส่ยังไงอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เหรอ เออ ผมยังเชื่อว่าแบบทุกคนน่าจะอยากเห็นความรักที่เกิดจากความพยายามอย่างเงี้ยคือผมอยู่ในแบบโลกที่มัน perfect ตลอดเวลาแบบแบบเรื่องนึงก็รวยมหาศาลอีกเรื่องนึงก็เป็นมหาเศรษฐีอะไรเงี้ย คนอาจจะอยากเห็นผมในมุมที่แบบไม่ได้ต้องรวยมากเป็นแค่คนคนหนึ่งที่แบบต่อสู้เพื่อความรักก็ได้
ทำไมเราอยากได้เป็นคนจนเหรอลูก
คือมันก็ไม่ถึงขั้นจนแต่แค่ว่าแบบไม่ได้มีฐานะที่เวอร์เหมือนแบบ
อืม
เหมือนเหมือน feel เหมือนเรื่องก่อนๆที่เคยเล่นครับ
อ่าทั้งคู่เลยป่ะ
เอ่อไม่บอกครับ
เออ
<laughs>
และ เอ็น ซี ล่ะ
เอ็น ซี หรอก็เอ่อ ไม่ไม่รู้เลยอ่ะก็รอดูดีกว่า
ยากไหมต้องถามถึงเรื่อง เอ็น ซี เพราะว่าเราทำสุดมาแล้วสองเรื่อง
จริงๆยากครับเพราะว่า เอ็น ซี เรื่องเรื่องใหม่ก็ต้องดีไซน์ใหม่ก็ต้องทำให้คนดูรู้สึกใหม่ ตัวนักแสดงเองก็ต้องรู้สึกใหม่แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการเขาเรียกว่า ร่วมมือระหว่างแบบเขาเรียกว่าทางค่ายด้วยทางผู้กำกับแล้วก็ทางตัวนักแสดงด้วยทำยังไงให้คนดูรู้สึกแบบแปลกใหม่แล้วก็ยังสดใหม่อยู่อย่างเงี้ยอันผมมองว่ายากครับ
เออเตรียมใจแค่ไหน
เตรียมใจแค่ไหนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ทำมาหลาย มันแตกต่างมาเยอะแล้วแตกแตกต่างแหลกพิสดารมาแล้ว
คิดว่า ก็เดี๋ยวตอบในชั้นศาลครับ
อย่างนั้นเลยเหรอคือต้องรออย่างนั้นเลยใช่ปะ
ศาสตร์ไหนคะแบงค์
ศาลไคฟง
ก็คือติดตามกลางปีนี้
ใช่ครับแต่อยากให้ติดตามจริงๆเพราะว่าทุกอย่างคือเราพยายามจะทำมาให้มันธรรมดาที่สุดแล้วก็สดใหม่ที่สุดรับรองว่าสนุกแน่นอน
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลางปีเนาะ